ฮัลโหลครับ
เอ้ย
ไอครับ
ฮัลโหลครับแจก ticket
อะไรเราทำอะไรเนี่ย
ไป
อันนี้รอ
เขาทำตัวครับเขาเขา
รอแข่ง
พี่เรียกอะไรครับ
เหมือนเดิมนะครับพี่ชายเรียกยังอ่ะ
กี่โมงอะ
ทุ่มหนึ่งครับพี่ชาย
อุ้ยน้อม่วนหลาย
จริงครับพี่ชายไงพี่ชายเรียกยังก็
ครับ
อะไรนะ
เลขครับ
เลข
พี่ชายผมไอดีสามสองสี่ครับพี่ชาย
พี่ให้ผมเถอะพี่ครับผมโดน
สี่ผมให้ครับ
นี้บิดบัตรโกครับพี่
เลขสี่สิบสามครับ
คุณบัวนะ
อยู่ตั้งแต่เที่ยงเลยเหรอ
คนคนนี้บิดบัตร
ใช่ครับ
เอ้ยตั้งแต่รีสี่โมงเลยเหรอ
อ่า คุณบัวนะ
ผมอยู่ตั้งแต่นู่นนะ
อะไร
ครับตั้งแต่ประเทศ
อะไร
สิบเอ็ดโมงเที่ยงอะ
ทำตัว
อะไรอ่ามาเองพูดอะไรนะเมื่อกี้
ใกล้ใกล้ลงเลย
อะไรพี่
ใช่ครับเดี๋ยวเรียกร่วมแล้วเนี่ย
อ๋อ
อยากได้
เรียกเรียก
เนี่ย
เรียกโชว์โชว์นี่นะโชว์ความเป็นผู้นำด้วย
เขาเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเขาไปอยู่บ้านหัวใจนะ
ฮัลโหลครับไอดีอะไรครับขอแลกช็อกโกแลตหนะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดครับ
ไอดีเก้าแปดสองค่ะ พี่ไอดีอะไรอ่ะพี่หัวฟ้า
ผมไอดีสามสองสี่ครับ
ครับ
ผมครับ
เอาไปบ้านหัวใจแล้วเหรอมันแหลกเหรอ
เอ่อตรงนั้นมันน่าจะแบบส่วนตัวมากกว่าครับ ตรงนี้คนเดียว
เอ้าบอกเขาสิว่าเราเป็นแก๊งสาธารณะเราจะส่วนตัวได้ไงเราก็ต้องเข้าถึงแฟนคลับหรือเปล่า
เอ้ย
เออแก๊งใหญ่
ได้เลยครับ
นะเว้ย
ผมอกหักวันวาเลนไทน์ขอกำลังหน่อยครับ
ได้เลยครับ ผมเรียก
เออแก๊งใหญ่แก๊งสาธารณะ
ไอดีอะไรคะ
ไม่ใช่ผมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คุณนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดครับให้ไปแล้วหรือเปล่าครับ
ให้แล้ว ขอบคุณค่ะ
ครับเฮ้ยคุณยี่ห้า
ฮัลโหลครับ
พี่เบนนะครับ
รุ่นใหญ่
อยู่กันไม่นานนะครับขอบคุณสิบพี่เบน
แล่น ร่วมร่วมแล่นมาครับ
แดนทำให้พี่แปรเลิก
ร่วมแล่นมาครับรุ่นใหญ่เรียกครับ
แดนทำให้พี่แปรเลิกลำหน่อย
รุ่นรุ่นใหญ่เรียกครับ มาเลยครับกูนี่ละรุ่นใหญ่อ่ะมาดิ
สิบสามเดือน เดี๋ยวพี่แดนแล้วครับผมครับอยู่กันไม่นาน
มามาเลยมาเลยมาเลย
เอา
เอาจริงมาเลยบ่บ่มีถึกดา
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
นั่นเหรอ
ว่าไง
เอาละละเฟซเฟซ FaceTime ได้ไหมครับ อันนี้เฟซ FaceTime
ไปทาเออมึงอยู่มึงอยู่โรงพยาบาลเหรอมึงไปทำอะไรโรงพยาบาลเหรอฮะ
ได้ไหมครับ โดนโดนโดนกระทืบ
อะไรนะโดนเหรอมึงโดนจริงเหรอ
เขาเรียกมาโชว์ตัวครับ มาเลยมาดิ
บ้านหัวใจก็ได้น้องเดี๋ยวพี่บ้านหัวใจก็ได้บ้านหัวใจก็ได้น้องบ้านหัวใจก็ได้
แล่นมา โอเคกำลังไป
พี่อยู่ไหมอยู่ไหน
ขออนุญาตนะครับ
มาแล้ว
บ่ได้มีรถไป
มีปะขึ้นมาเอามีนะ
ฮัลโหลเฮียขอแลกช็อกโกแลตหน่อยดิ
เอ้ย ขึ้นไปเดี๋ยวต้อย เป็นเด็กในแก๊งวะเนี่ย
บ้านหัวใจบ้านหัวใจบ้านหัวใจ
เออ
บ้านหัวใจบ้านหัวใจกำลังไป
อุ้ยสิบล้อ
แลนด์เหรอวะ
บ้านหัวใจครับ อ่าครับ ตอนนี้เฮียเปลี่ยนใจแล้วครับ
เออมันวุ่นวายจริงช่วงเนี้ยมันเป็นวันไทยไงวุ่นวายจริงอะไอ้ตรงนั้นอะ
รถโคตรเยอะเลยอะทีเนี้ย
ใช่ ครับใช่ครับ
อุ้ยโทษครับ ไม่เห็นไม่มองเดี๋ยวพี่มาพี่รับน้องก่อน น่ารักพวก เอ็น บี เอ น่ารักครับน้องๆนิสัยดีครับ ที่อยู่กับผมตอนนี้นิสัยดีทุกแก๊งอะทุกกลุ่มอะครับไม่ใช่ทุกแก๊งทุกกลุ่มด้วยที่อยู่กับผมตอนเนี้ยนะที่อยู่ที่แบบ
เอ้ยเจ
ผมดูแลอะ
เป็นแก๊งหรือว่าเป็นประชาชนเนี่ยเพื่อน
อาจจะแก๊ง
อยู่แก๊งไหนเนี่ย
น่าจะอยู่ ไดมอนเฮด
อุ้ย
มาเลย
กลับกลับบ้านเกิดอ่ะ
ไม่เอาไดมอนเฮดมันเก่งแล้วพอแล้วเก่งแล้ว ไดมอนเฮด
เออ
มันเก่ง
ไปอยู่แบบไอ้นี่ดีกว่า แบบพวกโนเนมดีกว่า
ไดมอนเฮดมันเก่ง
ปั้นปั้นใหม่อ่ะ ชุดเดิมเนี่ยพี่เกตมาทำปะ
ไม่ใช่ชุดเดิมแหละแต่ว่าพี่เกตไปอีกที่หนึ่งไง
อ๋อ เออพี่เกตไม่ได้อยู่เนี่ยวะ
ใช่
ผมว่าไม่เจอ
ผมจะขึ้นแก๊งไอ้เนี่ยแก๊ง หวังเช่ามาฮั่นอ่ะ
โอ้ยเฉียว
แก๊งคนจีนอ่ะแก๊งคนจีนอ่ะขึ้นให้นายอ่ะนายใส่สีแดง
เออ
เอ้ย
คนนี้นี่มีเบอร์คนนี้นี่แล้วเขาโทรไปไม่มีใครรับสักคนเลยไอ้เหี้ยเลิกเลยหมดแล้วมั้ง
เออ นี่วัยรุ่นหน้าใหม่อ่ะวัยรุ่นยุคใหม่อ่ะ
เออเดี๋ยวยุคใหม่กันเลย
เรียนกำลังดีแล้วช่วงนี้นะก็
เออเรียกกันเลยดิ
เรียนใหม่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 
หวยลุงงีซื้อไว้เลยแล้วละเอ้ยไม่ใช่
ซื้อตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะแบบเหมาแล้วเหมาแล้วหาเหมาแล้ว
เออเหมาอะเหมาอะ
อ๋อโดนรีบ
เหมารถโลอะไรเงี้ย
โดนโดนรีบเนี่ยโดนรีบเนี่ยโดนรีบ
เลยเราก็ไม่เหมาเงินเพื่อนเราเหมารถโลอะไรเงี้ยเพื่อน
เออเหมารถโลรับซื้อรถโลคันละร้อยสองร้อยนะ
เอ อ โหแล้วกลับมาอีกทีนะมึงเอ้ยบูมจะ
อุ้ยอุ้ยเลยอะ
นี่แค่คิดนะครับอย่าอย่าไปหาทำนะ
เออไอ้กูถามอะไรเลยนะ
เออ
ทำไมมึงถึงเลือกที่จะแบบตามไปกับกูทุกที่เลยวะ
ไปไหนอะ ก็ไม่รู้จะกูกูไม่มีเพื่อนที่เนี่ยที่เล่น FiveM อะ
หมายถึงว่าแบบ ทำไมมึงถึงแบบเลือกที่จะไปกูวะกูอยากรู้ความรู้สึกวะเพราะอะไรวะ จริงๆมึงมีของทุกแทบหลายที่นะที่มึงตามกูไปเลยใช่ปะ แล้วมึงก็ย้ายกับกูทุกที่เลยนะ จริงปะ
เออเราไปเริ่มใหม่ตลอดเลย เนี่ยถ้ามึงไปเริ่มใหม่เดี๋ยวกูก็ไปอีกเพื่อน
เออทำไมวะ
ไปตามไปแล้ว
ไม่มีเหตุผลเหรอทำไมวะอยากรู้วะ
ไม่รู้อ่ะ ก็เล่นกับมึงแล้วสนุกดี
เหรอ
อืม
ใช่ไหม
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยใครอะไอวิลเลียโอ้
โอ้ยต้อยต้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
ไม่ลังเลเลยเหรอวะต่อย ไม่เสียดายของอ่ะ
แม่เพื่อน ชิวๆชิวๆของหาไปเลยก็ได้
ซ่อมรถกันไปเลย ตอนนั้นที่แบบมึงไปมึงก็ไม่แบบไม่อยู่กับกูแค่ เอ็น บี เอ ที่เดียวอ่ะแล้วที่เหลือก็ไม่ได้อยู่อีกเลยอ่ะเออกูเลยสงสัยอะว่าเฮ้ยทำไมวะ
เออ แม่กูต้องแบบว่าอยู่แบบแก๊งตัวเองอะไรเงี้ยเพื่อน
อืม
เวลากูไม่ได้นี่ไง
เออใช่
เออมันไม่เล่นทำงานเป็นกะเว้ยเออ
แต่เล่นด้วยกันได้นะ
มันเรื่องแบบอยู่แก๊งตัวเองอะอยู่กับน้องๆอะที่แบบเข้าใจอะเวลากูอะ
อืม เออบนสายสาวในพี่ซาร่าอยู่ในไม่นานนะครับผมครับ ไป วันนี้ผมมีเนี่ยเพื่อนผมมีไปผมมีไปเล่นสกรรมอ่ะ
สกรรมอะ
เออตอนสองทุ่มครึ่ง
ได้เดี๋ยวผมไปดู
แต่วิ่ง
เฮ้ยแต่มันนะเว้ย
ใช่เหรอเรื่องแรกเพื่อนเรื่องแรก
สกรรมอะเออ เฟี้ยวเดี๋ยวกูเคยดูเนี่ยเบลลิเฟอร์เล่นอยู่ ไอ้พวกโหดๆมันก็เล่นโหดอยู่นะ
อ๋อเขาเล่นแบบจริงจังเลยฮะ
ใช่เพื่อน มีเหลี่ยมมันของตกแล้วมันในนี่เว้ยมัน มันหายากอะของอะ
เอาเล่นแบบคอนเทนต์พอฮาฮา
เออ
เราไม่อยากจะโหดกูไม่โหดอยู่แล้วเล่นเกมอะไม่ต้องห่วงว่าคนที่กูจะโหดอะไร
หาได้อยู่ <laughs>
ไม่ต้องห่วงกูจะยิงโดนอะ เลิกคาดหวังซะ เนี่ย อืมพวกไอเนี่ยพวกพวกเอซฟเนี่ยมันมีที่ไปเยอะมากเลยครับแก๊งมันใหญ่มากเลยนะ
คือวิลลี่แล้วยี่สิบเอ็ดมาปะเนี่ย
น้องมันอะ ผมบอกก่อนเลยว่าน้องๆเนี่ยที่มาอยู่กับผมเนี่ยพวกไอ้เฟิร์กอะไรเงี้ยโหไม่ใช่ว่าคนไม่มีตังค์นะมีแต่คนมีตังค์มีฐานะทั้งนั้นนะแล้วแบบมันไปที่ไหนก็ได้อะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมาอยู่กับผม คือ
โทนี่มาปะโทนี่อะ
เอซอะมันไปไหนก็ได้อะ
เนี่ยมันเล่นโป๊กเกอร์หมดตัวเลยเนี่ย
เนี่ยดูดิ
โอ้โห ไอ้ทุกที่เลยแล้วแม่งอยู่โหแม่งก็เล่นเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งโพสต์ทุกวันเลยไอ้วัดวัดโป๊กเกอร์วัดโป๊กเกอร์อะ
ผมก็ไม่รู้ทำไมมันมาอยู่กับผม มันรุ่นใหญ่ใน FiveM นะคุณลองแบบนึกดีๆนะผมว่ามันเป็นรุ่นใหญ่ FiveM นะไอ้พวกเนี้ยเอซอะ แต่มันก็ยังมาแบบเล่นเซิร์ฟที่แบบเล็กๆอยู่ด้วยแบบไม่ต้องคนเยอะอะไรเงี้ย ผมก็กำลังหาคำตอบเรื่องนี้อยู่ครับเพราะอะไร ผมไม่เคยจ่ายเงินเงินให้ใครสักคนเลยครับลองไปถามน้องๆทุกคนได้เลยผมไม่เคยจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวให้ใครเลย ไม่เคยเลี้ยงใครด้วยแบบ เอ้ยมึงต้องอยู่กูนะเดี๋ยวกูให้เงินอะไรผมไม่เคยทำแบบนั้นแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงอยู่กับผมวะแล้วที่มันมีทางไปเยอะมากเลยมันจะไปทำที่ไหนมันก็มันก็บูมได้อะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แซะครับหมายถึงว่าปกติโดยโดยปกติคนเราอะถ้าจะอยู่ได้อะถ้าอยู่ด้วยกันอะ ที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ ไม่ได้ดูนานมากคิดถึงสุด
แล้วแบบไม่มีผลประโยชน์ให้เขาอะไรเงี้ยอันนี้ผมพูดในมุมแบบมุมกว้างๆกลางๆเลยนะถ้าผมไม่มีผลประโยชน์ให้เขาเขาจะอยู่กับผมทำไมอะ ใช่ไหม ไม่ได้ให้เงินไม่ได้อะไรแบบ ด่าด้วยซ้ำ
นี่ไปไหนเนี่ยเพื่อน
ไอ้นี่พาไปดูแก๊งใหญ่
ยังแย่ เอ้ยพาผมไปเจอนี่หน่อยปะ
หมอครับ
คนหนึ่งอ่ะ
ขอโทษครับหมอ
เฮ้ย
ไหนหมอ
ขอโทษครับหมอ
<laughs>
อ๋อ ใช่หมอเหรอครับนี่
ไม่ใช่หมอไม่ใช่หมอ
ฮะ
ตายอ่ะดีนะไปเติมเลือดมา
เป็นไรไหมครับ
อ้าว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
แลกหัวใจไหมครับแลกหัวใจไหม
แลกแลกกันก่อนไหม
แลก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 
แลกก่อนไหมครับ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
สองสองพี่
สองสองเอาให้แล้วครับ
ให้ตอนไหนอ่ะ
นี่นี่กำลังให้นี่
เลขอะไร
แปดสองสี่ครับ แปดสองสี่
ผู้หญิงเรียกอะไรครับ
สองสองครับมี
เอาเอาไม่ให้ไงวะ
เลขอะไรพี่
อ๋อกดใส่สล็อตอะเอาผมให้คุณไปแล้วครับ
เลขอะไรคะ
ผมได้แล้วผมได้แล้วผมเล่น
ผมเลขเอ่อแป๊บนึงนะครับคุณเลขอะไรนะ สองสองอ่ะ
ฮะ เลขอะไรคะ
ผม
น้องๆนี่เรทจ้างแก๊งไปเล่นเนี่ยประมาณสามหมื่นครับ
เลข หนึ่งเอ๊ะ
ที่มันไปเล่น
เอ้ยเลขอะไรวะเนี่ย
ที่มันไปกันได้อะประมาณสามหมื่นบาทนะครับที่มันเล่นได้อะ
อ๋อหนึ่งห้าหกสอง
ที่มันได้เงินแน่ๆสามหมื่นต่อเดือนอะ คือมันไปได้เลยนะผมไม่
โอเคครับอีกคนเลขอะไรคะ
ขอบคุณครับ
อีกคนเลขคนไหนครับ
ไม่รู้อ่ะพี่หนูให้ไปสองคนอยู่เลยตอนเนี้ย
แปดสองสี่ครับให้หรือยังไอเลขเนี่ย
แปดสองสี่เหมือนให้แล้วนะ
ให้อีกได้ไหมครับ
มันให้ไม่ได้แล้ว
แบบอีก
<laughs> มันได้
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อ
อีกคนเลขอะไรคะ
วาเลนไทน์นี่วาเลนไทน์นี่มีความสุขไหมครับวาเลนไทน์
ผมผมผมให้ให้ผมแล้วนะครับ
เออไม่มีค่ะไม่ไม่ไม่มีแฟนเลขอะไรพี่
ให้ให้ผมแล้วดิไอ้นั่นไงหนึ่ง
งั้นเรามาแบบวาเลนไทน์เรามา
ให้หมดแล้วเหรอ
ห้า
เรามาลอง
หนึ่งห้าหกสองอ่ะ
ทำความรู้จักกันไหมครับเผื่อเราจะเริ่ม
หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหกสองได้แล้ว
จุดเริ่มต้นที่ดีเอา
ใช่แล้วให้ไปแล้ว
ไม่สนเลยไม่
ไม่สนเลยเหรอครับ
ชื่อโพนี่ค่ะ
โอ้ย โหนี่อีกแล้วเจอกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ยูนิคอร์น
ใครอะพี่หนูยังไม่เคยเจอพี่เอาเครียด
เอาเอาเอาเจอแล้วนะครับ เมื่อวานตรงไอ้บ้านสามเหลี่ยมตรงกลางอ่ะ
ครับ
ใช่
ฮะ
ผมเซนทอร์ครับ
คุณชอบเสียงผู้ชายหนักแน่นใช่ไหมล่ะชอบเพื่อนผมใช่ไหมคุณต้อยอ่ะนะ
ต้อง ชอบคนปกติค่ะพี่
อ้าว ผมไม่ปกติตรงไหนครับ
อ้าว
หนูเอ่อหนูเจอกับพี่ตอนไหนอะ
เมื่อวานเนี่ยครับรถลำเพลิงไง
อ๋อพวกพี่ที่เลือนๆใช่ปะ
ฮะ
ฮะ
โอ้ยโอ้โห
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะ
ผมมาหลังสุดนะผมไม่เกี่ยวนะ
อันชื่อโปโลครับ
ใช่พี่
โปโล โปโล
โปโล
พี่แล้วพี่พูดไอดีพี่มาให้หมดดิ
ลีด
อะไรนะครับ
หาแลกช็อกโกแลตครับหาแลก
พี่พูดไอดีพี่
ฮะ
เฮ้ยเออเนี่ยโปโลเนี่ย
ช็อกโกแลตครับ เอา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  เอาเอาเอาสวัสดีครับพี่เอา
เอ้ย มาได้ไงอ่ะเอ้ยเอ้ยพอดีเลยอ่ะเอ้
เอาอยู่อยู่กันตรงนี้เหรอครับ
เฮ้ย
ยขึ้นมามามาขึ้นมารถว่างพอดีเลย
โอ้โห
อยู่อยู่กันตรงนี้เหรอครับเอา
โอ้ เออ เจอได้ไงอ่ะ โอ้บังเอิญเนี่ยโลกมันกลม
เอาสวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับพี่
โอ้โห
เดี๋ยวเจอนะคุณโพนี่
นี่ไงแรกเลย
อ๋อ อ๋อโอเคครับเจอกันครับพี่
เอา ทำอะไรกันตรงนี้นี่
หาสาวอยู่
โอ้เจอกันพอดีเลยเว้ยเจอกัน
เอาสวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีครับ
เออเอา
เนี่ยไอ้บุญเอ้ยไอ้บุญบอกเขาดิจะตั้งกงตั้งแก๊งอะไรอ่ะ บอกบอกเขาดิ
อ๋อครับพี่แจ็คพี่เมื่อวานคุยกันแบบเอาจริงเอาจังเลยครับพี่ชาย
อืม อืม
ก็คือพวกผมคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะเอาสมาชิกติดสิบคนแล้วก็ยี่สิบเอ็ดสิบคนมาทำแก๊งที่นี่ครับเอาตัวเป้งๆมา
อุ้ยอุ้ย
มาทำแก๊งเล่นที่นี่รอระหว่าง
เออ
เราระหว่างรอเมืองเราเปิดอะไรเงี้ย
เออเออเอาเดี๋ยวขึ้นเลยเวะล่ะ
ประมาณนี้ครับก็คุยเอ่อตอนนี้ผมรอคำยืนยันจากพี่อยู่ไงก็เลยก็เลยคิดว่า
ไม่พี่บอกไปแล้วว่าขึ้นเลยถ้ายังคิดกันคิดกันแล้วก็ขึ้นเลยไม่ต้องบอกพี่พี่บอกไปแล้วมึงเล่นกันเลยถ้ามึงอยากเล่นอ่ะชั่วคราวอะไรเงี้ยเล่นไปก่อน
คิด อ๋อได้ได้ครับ ชื่อแก๊ง BLACKJACK นะครับพี่
เออ
อุ้ย
ไอเหนียวยังไงสูตรดำดำทองนะสูตรดำทอง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวดาบตีแม่เสีย
ผมผม
ชื่อแก๊งไอ้นี่ดีกว่าเอสดีกว่าเอส
ผมไปคุยแล้วนะครับพี่ ฮะหมายถึงชื่อแก๊งเหรอครับ
เอส
เอ็ดไง
แบ็คแบ็คแจ็คนี่เหมือนไพ่ปะ
ใช่ใช่
ที่เล่นกันยี่สิบเอ็ดแต้มอะ
เอสเอส
ใช่ใช่ยี่ยี่สิบเอ็ดแต้มอ่ะยี่สิบเอ็ดแต้มอ่ะ
เยสหล่อ
เอ้ยชื่อแก๊งไอ้นี่ดีกว่าแก๊งวี
เยส
แก๊งวี
วี
อืมตัวเดียวเลย
วีเลย
มีมีความหมายไหมครับแบบความหมายอะไรอย่างเงี้ย
วีตัวเดียว word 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 ไปลอง search ดูว่า word แปลว่าอะไร
ไอเหนียวเหนียวอันนี้เหนียว
search อยู่
สวยสวย
มันพิมพ์ยังไงอ่ะเปิดเปิด
V E R T แต่มันไม่ใช่มันเป็นศัพท์แสลงนะ
เช็คเช็คเช็คหน่อยเหนียววีไปว่าอะไรวะเช็คหน่อย
V E A R T
ต้องแบบมึงต้องไปหาศัพท์พวกไอ้เนี่ยที่เขาพูดแสลงกันอะบ่าววีอะเปรียบกับผู้ที่ได้ความมา
<laughs> เดี๋ยวขอจะอันนี้ไม่เนี่ยพี่เฮ้ยไอแก๊งบ่าววี <laughs> โดนแซวปะเนี่ย
เอ้ย โอ้โห
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราหาชื่อแก๊งในเมืองนี้ดีกว่าแบบตามป้ายตามอะไรเงี้ยเอาชื่อเท่ๆอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสายบนสายบนเลยเนี่ยอะไร
ได้ได้แล้วพี่
อะไรเนี่ย
นี่อะไรนี่อะไรนี่
นี่ไงอะไรเนี่ย
พิบวัตเซอร์อะไรเนี่ยอ้าว
ปิ๊บ
คืออะไรอะแปลว่าอะไรอะ
มันเป็นเหล้าวะอันเนี้ยเหล้าวะแบรนด์เหล้าวะเนี่ยเขาบอกว่า for a night you never forget เขาบอกว่าอย่าลืม
ปาร์คเฮียพี่เห็นข้างหน้าไหม
อย่าลืมคืนนี้เป็นของคุณอะไรอะคืนนี้อาจเป็นของคุณ
ว่าต้องมีสักชื่อแหละวันเนี้ย
ชื่อนี้ก็ได้ BLACKJACK ก็ได้เท่แล้ว
เดี๋ยวอธิบายไปความหมาย BLACKJACK อธิบายให้พี่แจ็ครู้หน่อย
อ่าแปลว่าไพ่
อ่า
ไพ่แปลว่า
อะ
ไม่มันเป็นเป็นมันเป็น
เฮ้ย
ไพ่ไง
ชื่อนี่ดีกว่าชื่อนึกชื่อนามสกุลพี่ดีกว่า
ไพ่
คอริโอเน่
ฮะ
ตระกูลตระกูล
เอ้ยแต่คอยนี่
ตระกูลใหญ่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 
เฟี้ยว เฟี้ยว
อะไรนะครับพี่คอริโอเน่
ใช่เป็นตระกูลใหญ่
คอนอะไรคอนเน่
C O R
คอริโอเน่ไง
คุยอะไรสัตว์
อ๋อ
C O R
คอคอริโอเน่
ตระกูล Godfather น้อง เราอยู่ตระกูลนี้ดีกว่า
เออดอนดอนโคเรเน่
คอริโอเน่ สีดำใช่ไหมครับพี่
จดจดบุญบุญ
สีดำใช่ไหมครับ
บุญจดหน่อย
ไอ้เหี้ยแกงคอนเน่ไอ้เหี้ยแกงคอนเน่เวลาเขาด่า
บุญจด
เดี๋ยวจดปั๊บคอริโอเน่
แต่ว่าพวกนั้นมันแบบเหมือนพวกไม่ได้เรียนมาไงมันก็เลยด่าพวกคอนเน่อะไรเงี้ยครับพวกที่พูดว่าคอนเน่เหมือนพวกแบบไม่ได้ผ่านการเรียนเบื้องต้นมาภาษาอังกฤษ
สวยสวยพี่สวยสวย
เหมือนพวกไร้การศึกษา
สวยสวยสวย
สวยใครด่ามึงโดนนะ
ถ้าคนเขาอ่านเป็นเขาก็จะอ่านเป็นไงแบบคอริโอเน่อะไรเงี้ย
Discord จี จี ทับเอออะไรอ่ะ
อ้าวโดนโดน
โดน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 
สวยสวยสวย
เราเล่น BLACKJACK ก็แปลว่ายี่สิบเอ็ดไงใช่ปะ
ใช่ครับ
อะไรอะ
ยี่สิบเอ็ดเป็นแต้มสูงสุดของ BLACKJACK ไง
อะไรอ่ะ
มีปะเนี่ย
โป๊กเกอร์พี่อันนี้โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์
มีปะเนี่ย
โป๊กเกอร์ไหนมึงเนี่ยโป๊กเกอร์ที่ไหนเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไพ่ไพ่ป๊อกเด้ง
บาคาร่าบาคาร่าไอโทรอยู่ในนี้แหละเรียกชื่อมันอ่ะเดี๋ยวก็
โทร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 น้องโทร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 
เฮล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 ต้องสักสัก
อยู่อยู่อยู่
สักสักเม็ดปะ
หมดตัวหมดตัวฮะฮะ
อะไรอะไรนะเมื่อกี้อะไร
ไอ้สมพีไอ้สมพี
คนไหนพี่มันคนไหนมาคนไหน
เนี่ยไอ้สมพีเนี่ยเนี่ยสะพาย
เฮ้ยยาเขาไม่ให้ยิงกันรู้ไหมเนี่ย
ชนมาเลยเหรอชนมาเลย
แต่กูจะยิงแต่กูจะยิงอ่ะพี่แจ็คสักเม็ดปะไอ้เนี่ย
มาถึงเลื่อนเลย
อะ
ฮะหมูก็นายนายตัวโดนแบน
โอเคครับพี่ครับ
มีใครรับเพย์ห้าหมื่นไหมฮะ
player ล้านหนึ่งมีใครรับไหมครับ
ผมยกมือครับ
อ่าเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยมีใครลงเพลงไหมครับมีใครลงเพลง
player พันหนึ่งครับเอ้ย player พันหนึ่งครับ
แต่เมื่อวานอิ่มจัดเลยนะตอนเนี้ยเมื่อวานอิ่มจัด
โอ้ยรอรอรออะไรอ่ะรออะไร
ไปเก็บเงินแป๊บนะ
เสื้อเขียวเองลงอะไรอ่ะ
เพย์ครับพี่
คนละครึ่งล้านอ่ะพี่เมื่อวานคนละครึ่งล้าน
เฮ้ยแต่ไม่ได้ผมได้ไม่ถึงนะ
เพย์แสนหนึ่งมีคนรับ
ใช่เหรอรวยเลยเหรอเมื่อวานเฮ้ยเงินหายากมากเลยนะฟาร์ม
ไอเหนียวตอนนี้กูมีเงินห้าแสนห้าหมื่นอ่ะ
โอ้ยแบ่งเอ้ยต้องแบ่งให้เท่ากันดิ
มึงมึงมีสี่แสนแล้วนี่เหนียวเมื่อคืนมึงออกหนีกูเว้ยกูไปเดิมพันกูไม่ได้มาอีกแสนกว่า
ไอ้อีกอะ
มึงออกหนีกูเว้ยเมื่อคืนอ่ะ
ไอ้อีกอะเมื่อวานกูร้องเยอะกว่าด้วยไอ้อีกอะ
อ้าวกูก็ตีกอง beatbox นะ
ไม่โอ้โห
มันไม่มาได้ไงมึงกูถามมาดิโต๊ะเฮีย
เออ
เริ่มแล้วเริ่มสิ่ง
ร้องอะไรไว้ไอ้เหี้ย
เอาแล้วเฮ้ย Valentine's Day ด้วย
เฮ้ยอันนี้ไงอันนี้ไง
คุณคุณนายเหนียว
ไอ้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 สปอนเซอร์หลัก
ใช่เหรอ
สปอนเซอร์หลัก
เขาให้มาสี่ห้าแสนนะเมื่อวานอ่ะแก๊งเนี้ย
รออะไรพี่ผมยืนร้องเพลงกันสองคน
อุ้ย รวยจังอ่ะผู้หญิงอะไรวะเนี่ยเอ้ยโหนายแม่งโคตรไฮไลท์ผมอะ ทรงนายแม่งโคตรแบบเหมือนเนี่ย มิซากิอะ มิซากิอิจิไรวะที่แบบ
เหมือนตัวการ์ตูนในอนิเมะอะ
เฮียหล่อลั่นนี่
รับอีกคนก็ได้พี่
โอ้ลั่นอ่ะพี่
ชนตัวแทนแก๊งหนึ่งถึงสองคนเข้าร่วมประชุมอ้าวพี่แจ็คพี่ตัวแทนแก๊ง
คุยกับประชาชนนะดิ
ไปแก๊งเราไงแก๊งเราไง
ก็
แบ็คแจ็คแบ็คแจ็ค
เดี๋ยวพี่เป็น head แก๊งผมเลยพี่เดี๋ยวว่า
ไปขึ้นเอาของมาเอาของเขา
สวัสดิการนะสวัสดิการ
เอาของเออมาขึ้นไปเฉยอะมึงแบบแวะมาหรือว่าอะไรเงี้ย
แต่เมื่อวานผมไปคุยกับสูตรสีดำที่เขาคุมอะพี่โคตรแบบคุยแบบเหมือนพวกรุ่นใหญ่อะพี่เขาบอกเขาบอกว่าไม่ได้อนุญาตให้ใช้กันทุกแก๊งนะ ให้ใช้กันแค่แบบจริง ๆ ให้ใช้แค่แบบแก๊งแก๊งพี่ตอนแก๊งเดียวแต่ผมไปคุยผมก็บอกว่าเขาถามว่าไหนลอง list รายชื่อแก๊งมาหน่อยว่ามีใครบ้างผมก็เลยบอกไปว่าแจ็คกี้เขาบอกว่าใช้ได้เลย เขารู้จักรู้จัก
เฮ้ยเดี๋ยวทำทำไปแล้วไม่มีนี่เขาจะตีเราไหม
โอ้ กลัวอะไรวะ
ไม่ก็เอาเอาได้นะ
กูสอนได้ว่ามึงแบบกูสอน
อ่าถูกนะเนี่ย
กลัวเฮียอะไรปัญญาอ่อน
ผมเพิ่งบอกมันไปเมื่อวาน
เอาอีกเอาอีก
ผมผมเพิ่งบอกมันไปเมื่อวาน
ขี้ขางแต่เมื่อไหร่วะ
เออ
เอาอีก
ต่อให้กูมีมีปืนกระบอกเดียวกูก็เล่นอ่ะ
สวยมึงฟังดิ
เข้าใจปะ
ไอ้เหนียว
กูจะแพ้กูจะเฮียอะไรกูไม่สนนะ
โอเคครับ
เออ
กูได้ด่าก็พอใช่ปะ
ได้ครับ
สวย เหนียวว่านมึงวิ่งไปต่อยอะมึงพูดดิ
เออเมื่อวานจะวิ่งไปต่อยไอ้บุญกลัวเฉยเออ
ฮะไม่เมื่อวานกูตะโกนด่าเลยนะ
เออไม่มีอ่ะ
มึงกลัวนะ
โอ้ขาสั่นเกินเจออะไรเงี้ยมึงขาสั่นไปบางที
ชิงสีเลยไหมล่ะ
เขาไม่ดีกันแล้วเหรอ
เอาอันนี้กันสวัสดิการ
ไปไหนแล้ววะ
ก็ไป
ได้ประชุมเสร็จแล้วป่ะตรงนี้
ไหนบอกมาตรงนี้กันวะ ตลาดกลางแล้วปะ
พี่ต้อยพี่
ไปครับไป
วาเลนไทน์ไม่ไปเที่ยวเหรอพี่ชาย
โอ้มึงนอนอยู่กับแฟนดิเพื่อนต่อยไปมาแล้วกลับมาแล้วกลับแล้วกลับมาแล้วที่ไหนอะ
เย่
เดี๋ยวสองสองทุ่มเดี๋ยวไปนะ
เย่
โอ้แล้วก็กระหน่ำ summer sale เนาะพี่
เอาลี
เอ้ยวาเลนไทน์นี่กูว่าแวะเซเว่นหน่อยนะเหมือนว่าเซเว่นต้องเติมของเยอะหน่อยหน้าหน้าเคาน์เตอร์ไอ้วิลลี่ บอกเขาด้วยเติมของบ่อยนะหน้าเคาน์เตอร์วันเนี้ย
เมนเมนทอสเหรอครับ
เมนทอสเออใช่เมนทอสเย็นเลยอ่ะวันนั้นแหละ
สั่งไปกล่องใหญ่มาหกกล่องอ่ะไม่รู้สั่งมาทำควยอะไรหกหกกล่องอ่ะ
ไหนวะ
พี่สภาครับ
ไอ้แลนด์อยู่ไหนอะ
เออ
หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด
เดินมาแล้วพูดถึงมันก็มาแล้วไอ้เฮียไหนนะกูพูดถึงแม่งแป๊บเดียวกูเพิ่งด่าไปแบบกูเพิ่งด่าไปกูเพิ่งด่าไปเนี่ยมันมาแล้วเห็นปะไอ้เฮียเนี่ย
เฮ้ยให้จุกเลยจุกเลย
กูเพิ่งด่าแบบกูเพิ่งด่าโคตรพ่อไปเนี่ย เราเล่นเราเล่น
โอ้ยหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดครับพี่ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดครับ ครับช็อกโกแลต
ไอ้เหี้ยนี่ไม่โดนด่านี่ไม่รู้สึกนะไอ้สัตว์เนี่ย
โดนด่าเรื่องอะไรอีกอะ
โดนด่าเลยทุกเรื่องอะมึงอะ
ใครด่าอะไรกูอีก
กูจะด่ามึงอะมีอะไรปะกูจะด่ามึงอะกูจะด่า
ผมครับ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ก็กูจะด่ามึงอะมีอะไรปะกูจะด่ามึงอะ
เฮียครับแลกช็อกโกแลตไหมครับ
ด่าอยู่แล้วด่าอยู่แล้วด่าอยู่แล้ว
ดีครับพี่
เฮ้ยสวัสดีครับน้องโอ้โหนึกว่าอยู่โต๊ะโป๊ก
จุดเลยจุด
หมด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 พี่หมดมามาขอตังค์ได้หมื่นเลยครับพี่
น้องน้องน้อง
อะไรนะ
เฮ้ยถอดรองเท้าดิไอ้วิลลี่
มันทำเป็นไม่ได้ยินไอ้เหี้ยแต่มันหูทนลมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจุกอะผมบอกให้
เจ็ดสามเจ็ด
เลขแปดสองสี่แปดสองสี่แปดสองสี่
ชัดเลยเนี่ย
เก้าเจ็ดหนึ่ง
หูทนลมไอ้เหี้ย
เฮียนี่ก็ไอ้เฮียนี่ก็ถามไอ้เฮียนี่ก็ถาม
ขอด้วยขอด้วยขอด้วยหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
สามเจ็ดเนี่ย
มันเหมือนพวกหัวทูลูหัวทูลูอะเอาง่ายหัวทูลูอะ
หนึ่งห้าหกสองหนึ่งห้าหกสอง
เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ด
มันเหมือนพวกคนจีนอะเอาง่ายเหมือน
เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
เฮ้ยมันกิจกรรมเฮียอะไรวะมันแลกอะไรมาเนี่ยหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดไง
หนูเลขเก้าสี่สอง
โอ้แต่มันยุ่งยากมันไม่ต้องแลกหรอกเว้ยเอาจริงๆอ่ะกิจกรรมเนี่ย
ใจเย็นเฮียใจเย็นเฮีย
เห็นปะผมด่ากูไม่มาเลยเห็นปะถ้าผมไม่ด่าไม่มาหรอกไอ้หน้าส้นตีนเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าอย่างงอแงครับผมด่าประจำไอ้หน้าเหี้ยเนี่ย
เฮียเฮียเอาเลยเหรอ
หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดน้องจะแลก
เออ
แล้วได้ยินเสียงสวรรค์อะ
เออโทนี่
หน้าส้นตีนเนี่ย
ผมไม่ได้แลกหรอ
เฮ้ยพี่ผมมีเรื่องจะถามพี่พี่หน่อยพี่มีเงินเท่าไหร่พี่ตอนเนี้ย
ถามไป
โอ้โหเอาแกว่ะ
สี่หมื่นอะในตัว
ใช่
ไถ่
เฮ้ยสี่สี่หมื่นเลยเหรอ
เฮ้ยสี่พันน้อง
โอ้
สี่พันครับ
สี่หมื่นเลยเหรอพี่
สี่พันแล้วเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยมันมีโยน
ผมเก้าเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งคนละสองพันได้ไหม
มีโยนหัวก้อยวะที่มีโยนหัวก้อยปะอยากแบบแบบไม่ต้องโป๊กเกอร์อะไม่ต้องแบบไม่ต้องบาคาร่ากูโยนหัวก้อยอะ
ไม่เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งพี่เก้าเจ็ดหนึ่งพี่
โยนเหรียญนะพี่โยนเหรียญ
เฮ้ยจุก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 เอหนึ่งหนึ่งห้าหกสอง
ขอขอเงินขอเงินเก้าเจ็ดหนึ่ง
อะไรเนี่ย
เออแลกช็อกโกแลต
ผมครับ
ไอ้เหี้ยมึงตามกระแส
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าครับ
เลขอะไร
หนึ่งห้าหกสอง
หนึ่งห้าเอาเมื่อกี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่
หกสอง
ไม่ผมจะเอาตังค์ผมไม่ตามกระแสผมเอาตังค์เก้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งสองไม่มีอ่ะ
ต้องไปเปิดหมวกนะพี่จุกถ้าอยากได้ตังค์ต้องไปเปิดหมวกนะพี่บางเนี้ย
หนึ่งห้านะ
หกสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ห้าหกสอง
ติ๊กทูอะ
อะไรวะเวียพอน
ไม่มานาน
ไม่ได้แลนอยู่ไหนครับแลน
อะไรนะครับ
แลนแลนอยู่ไหนครับแลน
แลนเหรอ
ใช่ครับ
ฮัลโหลพี่แลนมายังเนี่ยพี่แจ็คเข้ามาถามเนี่ย
เขาบอกผมว่าบ้านหัวใจแล้วเขาบิดผมไปไหนแล้วไม่รู้
อ๋อ พี่แลนไปประชุมครับพี่
เอ้ย
เขาประชุม
เดี๋ยวมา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 เรียกอะไรน้อง
ใช่ใช่ตั้งแต่หลังเช็คชื่อก็ไม่เห็นแล้วครับ
เอาเขาเช็คชื่อไปแล้วเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ตอสมาแล้วเหรอครับ
ยังยังไม่เจอเลยเหมือนกันครับน่าจะไปประชุมด้วยกันผมไม่แน่ใจ
ดีครับพี่แจ็ค
ครับสวัสดีครับ
ครับเฮียแจ็ค
สวัสดีครับ
กระเป๋าอะไรพี่แจ็ค
เลขหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด
มันเก็บของยากว่ะไอ้เหี้ยไม่ชินเลยเหรอ
ครับเลขอะไรครับ
ครับ เลขหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับ
ครับเฮีย
แลกไหมครับพี่ใครแลกไหมหัวใจมี
ขอบคุณครับ
แลกไหม
แรกเฮียแรกผมผมไม่เฮียแล้วครับ
เลขอะไรเลขอะไร
ผมหนึ่งห้าสองศูนย์ครับ
มีใครไหม